สวัสดีครับ วันนี้ผมเนมนะครับ วันนี้มารีวิวรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีคนคอมเมนต์แล้วก็ inbox เข้ามาถามถึง Facebook ส่วนตัวผมเลยเนาะขอบคุณสำหรับทุกคำถามและทุกคอมเมนต์นะครับ มีคนอยากได้รถต้องบอกเขาว่าเป็นรถแฮชแบ็กเนาะสำหรับคนที่ยังมีงบไม่เยอะไม่ถึงล้านนะครับ ผมมีรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ ถ้าถามผมขายดีมากนะครับ segment เนี้ยจะเป็น segment ที่เป็นแฮชแบ็ก ซึ่งเป็นถ้าสมมุติ BM นะครับก็จะเป็น BM Series 1เนาะแต่ถ้าเป็น Benz ก็จะเป็น Benz A Class นะครับ ผมต้องบอกว่ามันขายดียังไง เพราะจริงๆ ความรู้สึกของคนน่ะถ้าต้องการรถยุโรปเนาะแต่มีเงินไม่ถึงล้านเนี่ยณปีประมาณ 2013-2015 เนี่ยคุณสามารถได้รถ ยุโรปนะครับ วันนี้เรามารีวิวรถ BMW Series 1 นะครับ 116i นะครับ เป็นตัว F20 ตัวนี้เป็นตัว M Sport นะครับ อยากให้ดูกระจังหน้านิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว M Sport แท้จากโรงงานนะครับ รถปี 2014 เนาะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นแฮชแบ็กนะครับ 5 ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว M Sport ถูกไหมครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 4 สูบนะครับ Twin Turbo 136 แรงม้า แต่ 136 แรงม้าดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ body ผมบอกเลยว่าขับสนุกมาก แรงต้นนี่ดีมากเลยนะครับ จริงๆคือ ผมว่าเป็นการขับเคลื่อนรถขับเคลื่อนล้อหลังที่ขับมันมากนะครับ เกียร์8 speed นะครับ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตด้วย มี4โหมดนะครับ มีโหมดสปอร์ต Sport Plus นะครับ แล้ว Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยประมาณเขาเคลมไว้ประมาณ 17 15-17 โลนะครับ แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าประมาณ 10 กว่าโลเนี่ยถ้าการใช้งานจริงๆก็ระดับหนึ่งนะครับ ไฟหน้าเป็น bi-xenon ทั้งคู่แล้วนะครับ เหมือนกับ BM รุ่นใหม่ๆหมดแล้วนะครับ ล้อเป็น Max 17 นะครับ จากโรงงานเลย ตัวนี้เขาให้ยางอย่างดีมาด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้น่าจะเป็น Bridgestone เนอะโอเค มาดูข้างหลังครับ โอเค ข้างหลังเนี่ยถ้าจะเห็นแล้วผมว่ามีกิมมิคอันนึงที่ผมน่าสนใจนะครับ คือตัวนี้เป็นตัว M Sport เนอะ diffuser จะเป็นสีดำนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างจะสปอร์ตระดับหนึ่งเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมว่าเป็นกิมมิคชัดเจนแน่นอนนะกุญแจนะครับ อันนี้เป็นกุญแจจากโรงงานนะครับ กุญแจเนี่ย ตัวกรอบสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับ วิธีการเนี่ยเราสามารถเปิดประตูท้ายได้ง่ายๆครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ เราปลดล็อกก่อน เราสามารถเปิดประตูเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ กดเข้าไปแล้วเราก็เปิดขึ้นมา ต้องถามว่ากว้างไหมจริง ๆ มันง่ายมากนะครับแฮชแบ็กเนี่ยถ้าเทียบเนี่ยก็อย่างถ้าเป็นเบนซ์ก็เป็น A class ถูกไหมครับ ถูกไหมแล้วก็จะมี A180 กับ A250 ซึ่ง 250 ก็เป็นตัวท็อปเนาะตัวนี้จะเป็นตัว 11 ตัว A ตัว BM Series 1116i นะครับจะมีอีกตัวหนึ่งคือ 118 ซึ่งผมบอกแล้วว่าโคตรมันเลยขับแรงมากเลย ขนาดนี้ยังแรงแล้ว 118 นี่ อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ อยากให้ดูตรงนี้ก็กว้างขวางมากนะครับ จริง ๆ วิธีการ ถ้าคนที่ต้องการใช้พื้นที่ข้างหลังเยอะเนี่ยสามารถดึงตรงนี้ได้เลยนะครับ ดึงตรงนี้ออกมาได้เลยโอเคไหมเราก็จะได้พื้นที่ข้างหลังที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับ เราสามารถเบาะลงไปเพื่อเก็บของได้เลยเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันดีกว่า มาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ก่อนอื่นสตาร์ทรถก่อนนะครับ เราจะมีปุ่ม start stop นะครับ แล้วก็ auto start stop เนาะ start กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจ แล้วก็ auto start stop เนี่ย ตัวนี้จะช่วยเรื่องสมมุติเวลาเราจอดเนี่ย หรือเราเข้าโหมด Eco นะครับ เวลา รถยนต์จอดเนี่ย เครื่องจะดับลงเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มาดูออปชันนี้กันดีกว่า โอเค ส่วนนี้เป็นพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย ถ้าเป็นชุด M Sport พวงมาลัยตัวนี้จะมีตัว M นะครับ แล้วก็ตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวตั้ง limit นะครับ ซึ่งมันเหมือนกับ Cruise Control เราสามารถตั้ง limit ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าขึ้น limit ปุ๊บเดี๋ยวให้น้องดูนะ มันจะมีไฟหน้าจอขึ้นมาทันทีสีเขียวนะครับ ปรับความเร็วตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มโหมดเนาะ เราสามารถเลือกวิทยุทั้งหมดได้ มันก็จะขึ้นบนหน้าจอ ไอ้นี้ได้นะครับ อย่างแรกที่อยากให้เห็นเนาะก็คือภายในนะครับ จริงๆเบาะตรงนี้จะเป็นเบาะทรง M Sport เต็มตัวนะครับ เต็มตัวคืออะไร ตรงนี้จะมีที่ดันขาด้วย ไม่เป็นที่ดันขาแบบไฟฟ้านะครับ แต่เป็นที่ดันขาแบบ กึ่ง manual โดยการเราสามารถปรับขาปรับตรงนี้ได้ด้วยตรงนี้นะครับ จะมีตัวกดขึ้นกดลงนะครับ เราสามารถปรับขึ้นตรงนี้ได้ อันนี้ขึ้นลงสำหรับรถขยับไปข้างหน้านะครับ แต่ตัวนี้เราสามารถปรับเข้าออกได้สำหรับคนที่ขายาวนะครับ แล้วก็ ชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวเบาะจะเป็นเบาะ Alcantara นะครับ เป็นหนังเนาะตัวสัมผัสเราเนี่ยจะเป็นหนังแล้วก็สลับกับเบาะผ้าที่เป็นลายของ BM ผมว่าค่อนข้างหรูมาก แล้วก็อย่างที่ 2 คือคอนโซลนะครับ กลางเนี่ยจะเป็นลายของมันก็เป็นผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะแต่ผมรู้สึกว่าจะมีอยู่ในชุดของ M Sport ทุกชุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอ iDrive นะครับ สามารถเลือกวิทยุข้างบนได้ทั้งหมดนะครับเรามาดูเนาะสามารถอันนี้ก็คือเมนูทั้งหมดมี CD มีเล่น AUX ได้ มีวิทยุโทรศัพท์ Contact ได้ทั้งหมดเสียดายอย่างเดียว ไม่สามารถเล่น เพลงแบบบลูทูธได้ ถ้าเล่นได้นี่จะ perfect มากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัววิทยุเนาะสามารถปรับโหมดจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์เพิ่มขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถปรับโหมด ตัวนี้ยังเป็นอนาล็อกเป็นหมุนอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกประตูรถเนาะ คนส่วนใหญ่ถ้าไม่เคยใช้ BM BM จะอยู่ตรงกลางนะครับ อย่างที่2 มีอะไรอีก ออปชันก็มีเหมือนรถปกตินะครับอ๋ออีกหนึ่งอย่างที่ผมว่ามัน work คือตัวปรับโหมดตรงนี้ครับเราสามารถปรับโหมดได้4โหมดอย่างที่ผมบอกเนาะ เป็นโหมด Eco Sport นะครับ โหมด Eco มี Comfort นะครับโหมด Sport Sport Plus นะครับแล้วก็ Eco Pro นะซึ่งถ้าลองขับเนี่ยผมว่ารถระดับนี้เนี่ยสำหรับผมผมชอบโหมด Sport Plus มันมากเนาะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นรถที่ หวือหวามากแต่ต้องบอกเลยว่าขับประมาณนั้นก็โอเคแล้วนะครับสำหรับเครื่อง ผมว่าสำหรับเครื่อง4สูบ136แรงม้าที่โรงงานให้มาก็ ถ้าใครอยากสนุกอีกก็ลองไปโมดูแล้วกันนะครับโอเคครับ ก่อนจบคลิปเรามาดูเครื่องก่อนนะครับ ผมอยากแนะนำเนาะสำหรับ BM รุ่นใหม่ๆนะครับไอ้คำว่า 2x คือ เราสามารถกดตรงนี้2ทีนะครับ1ทีแล้วก็อีก1ทีได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับยกได้เลย อย่างที่ผมบอกเนาะตัวนี้จะเป็นเครื่องใหม่แล้วนะครับเป็น Twin Power Turbo แล้วนะครับ โอเคผมสรุปแบบนี้แล้วกันเนาะวันนี้ผมมารีวิวรถ BM Series 1 116i นะครับปี 2013 นะครับวันนี้ถ้าใครอยากได้รถ ผมใช้คำว่า hatchback เนาะหรือรถ 5 ประตูนะครับที่เป็นรถยุโรปนะครับที่ดูแลไม่แพ้ที่ดูแลไม่ยากนะครับแล้วก็ขับมันผมแนะนำคันนี้เลยนะครับสนุกนะครับในราคาเพียงแค่ 709,000 บาทเท่านั้น เราสามารถได้รถยุโรปขับแล้วนะครับตอนนี้ จัดไฟแนนซ์ได้เกินราคารถจัดได้เต็มเลยนะครับถ้าใครสนใจคันนี้สามารถ add ไลน์มาที่เบอร์ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับสุดท้ายที่อยากให้ผมรีวิวรถอะไรนะครับคอมเมนต์มาข้างใต้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เราจะทยอยเข้าไปแล้วกันนะครับใครต้องการติดต่อผมหรือสอบถามผมรบกวน add ไลน์เข้ามาข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับที่ฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้สุดท้ายสวัสดีครับ